รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ แนะนำให้ท่านชมกับรถเก๋งมือสองนะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota Vios นะคะ Vios ปี ศูนย์แปด ค่ะ ราคาแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมใช้พร้อมขับภาษี หกแปด ยังไม่ขาดนะคะ ถึงเดือนพฤศจิกาเลยค่ะ เอกสารพร้อมโอนนะคะ ตัวรถพร้อมใช้ขับได้สบายค่ะทุกท่าน ถึงจะตามสภาพ แต่ก็ใช้ดีนะคะ รุ่นนี้ทนทานด้วยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัว E ค่ะ รถปี ศูนย์แปด นะคะ เครื่องเกียร์ใช้งานปกติ ช่วงล่างเลี้ยวสุดไม่มีดังค่ะ แอร์เย็น ภายในเป็นเบาะหนัง กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ปรับข้างไฟฟ้าได้ค่ะ สีก็จะมีริ้วรอยบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ รถหลักหมื่นเน้นตามสภาพค่ะทุกท่าน ดูรถได้ที่สมุทรปราการซอยมังกรค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกท่าน สนใจโทรนัดดูรถได้นะคะ ติดต่อผู้ขายเพื่อนัดหมายล่วงหน้าโดยตรงด้วยตนเองนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปค่ะ และขอแนะนำไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ แนะนำให้นัดและไปดูด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ